พอดีมีเครื่องมือตัวหนีบ ที่เอาไว้แพ็คกล่อง เอามาใช้กับตัวนี้ ก็น่าจะ ได้งานเหมือนกันนะเนี่ย นี่คือการดัดแปลงใช้ ท่อท่อแอร์นะท่อแอร์เก่าที่เป็นทองเหลืองนะเพื่อทำเป็นตัวเชื่อมระหว่าง สาย สายเชื่อม กับ อุปกรณ์ต่อพ่วง ในกรณีนี้ก็คือ หัวเชื่อหัวเชื่อมนะครับ ซึ่งจริงๆเขาก็มีขายนะ แต่ยังไม่ได้ซื้อมา แล้วก็ใช้สิ่งที่มีอยู่ในบ้าน ให้เป็นประโยชน์เท่านั้นเอง